10 เรื่องที่คนไทยต้องรู้ของเจ้าชายน้อย พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เจ้าชายองค์น้อย ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10 และท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ในวันนี้เจริญพระชันษาขึ้น และทรงมีพัฒนาการอย่างรวดเร็ว โดยปีนี้พระองค์ทีทรงมีพระชันษาครบรอบ 12 ปี ในวันที่ 29 เมษายน 2560 1. พระนามของพระองค์นั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชหัตถเลขา ขนานพระนามว่า พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ซึ่งแปลว่า ผู้ทำประทีปคือปัญญา ให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะ คือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง 2. พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า His Royal Highness Prince ทีปังกรรัศมีโชติ 3. หลังพระประสูติการใหม่ ทรงมีพระอาการแพ้ฝุ่นละออง และจามบ้าง แต่เมื่อครั้งเสด็จร่วมงานวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบิดา ซึ่งต้องเสด็จเข้าไปยังห้องสวดมนต์ที่มีทั้งกลิ่นธูปและควันเทียน ก็ทรงไม่มีอาการประชวรใดๆเลย 4. ปัจจุบันพระองค์ทีทรงศึกษาอยู่ที่โรงเรียนจิตรลดา 5. เมื่อครั้งที่พระองค์ทีจบชั้นอนุบาล 2 ทรงได้รับพระราชทานรางวัล นักเรียนที่มีพัฒนาการดีขึ้นตลอดปีการศึกษา อีกทั้งยังทรงร่วมกับพระสหายชั้นอนุบาล 2 โชว์การแสดงบนเวทีในชุด เต้นรำทำครัว โดยฉลองพระองค์ในชุดพ่อครัวน้อย 6. พระองค์ทีทรงโปรดศิลปะ ดนตรี ร้องเพลง พร้อมเต้นไปด้วย โดยเฉพาะเพลงการ์ตูน รำวงวันลอยกระทง งามแสงเดือน และจีบนิ้วรำวงได้ อีกทั้งทรงร้องเพลงรีรีข้าวสารได้ แต่ไม่ทรงเล่น 7. เมื่อมีใครทำให้ขัดพระทัย พระองค์ทีจะดูดพระอังคุตและนิ่ง จากนั้นจะไปซบหาพระพี่เลี้ยง หรือผู้ใกล้ชิดทันที 8. พระองค์ทีทรงโปรดชีสทุกชนิด และทรงโปรดผลไม้อย่างกล้วยหอม และกล้วยไข่มาก และทรงโปรดสัตว์เลี้ยงมาก โดยเฉพาะเต่าและปลาทอง 9. ของเล่นที่พระองค์ทีโปรดที่สุด คือเฮลิคอปเตอร์ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานให้ 10. เมื่อเสด็จไปถึงโรงเรียน พระองค์ทีจะเสด็จไปกราบพระบรมฉายาลักษณ์ ทูลกระหม่อมปู่ กราบพระพุทธรูป3องค์ และรับสิ่งอัญชลี วันทา อภิวาท เมื่อทรงได้ยินเพลงชาติ และเพลงสรรเสริญพระบารมี หรือทรงร้องเพลงนี้เอง จะทรงยืนตรงทันที หรือทุกครั้งที่ประทับรถผ่านวังสวนจิตรลดา จะยกมือไหว้ เมื่อท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีทรงถามว่าไหว้อะไร พระองค์ทีจะรับสั่งว่าไหว้ทูลกระหม่อมปู่กับสมเด็จย่า เวลาผ่านพระบรมฉายาลักษณ์ของทูลกระหม่อมปู่กับสมเด็จย่าตามเส้นทางที่นั่งรถผ่านก็ยกมือไหว้ทุกครั้งเช่นกัน พระราชประวัติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 ในเวลา 18:35 น.ณ โรงพยาบาลศิริราช เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดา แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้า พระราชทานพระราชหัตถเลขา ขนานพระนามว่า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 และพระราชทานเสมาอักษร พระปรมาภิไธย ภปร.ทองคำ โดยพระนามของพระองค์นั้นแปลว่า ผู้ทำประทีป คือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะ คือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง โปรดเกล้าให้ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า His Royal Highness Prince ทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อทรงมีพระชนมายุครบ1 เดือน ได้มีพระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอู่ในพระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 และเมื่อทรงเจริญพระชันษาครบ1 ปี ในวันที่ 29 เมษายน 2549 กรมธนารักษ์จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก พร้อมอัญเชิญพระรูปของพระองค์ ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย จำหน่ายให้ประชาชนเป็นที่ระลึก ส่งเข้าศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา โดยทรงเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ อาทิ กิจกรรมงานสัปดาห์รักการอ่าน ทั้งยังทรงร่วมการแสดงในงานของโรงเรียน ทั้งยังสนพระทัยในการบินตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยเสด็จไปประทานรางวัล แก่ผู้ชนะการแข่งขัน เครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับ ในรายการหนูน้อยเจ้าเวหา ด้วยพระองค์เอง โดยทรงลองฝึกการบังคับเครื่องบินชนิดต่างๆ ปัจจุบันเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนี มีพระบรมราชโองการเฉลิมพระนามพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติในหลวงมีพระบรมราชโองการเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศกระแสพระบรมราชโองการเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเข้าเฝ้าหน้าพระราชอาสน์รับพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมทรงเจิมและพระราชทานพระสุพรรณบัตรเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่10ชั้นที่1สำหรับพระประวัติทรงเป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ครั้งเมื่อดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9มีพระบรมราชโองการพระราชทานพระราชหัตถเลขาขนานพระนามว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2548